สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำตัวที่เสริมภูมิต้านทานนะคะ ไม่ป่วยบ่อยนะคะสำหรับน้องที่มีอาการภูมิแพ้ ภูมิแพ้หอบหืด ภูมิแพ้ผิวหนัง หรือภูมิแพ้ฝุ่นละอองนะคะ หรือภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถเกิดได้ในเด็กนะคะ อาการภูมิแพ้ อันนี้เราก็จะแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวเบต้ากูคิดนะคะ ตัวนี้สีชมพูพิงค์เลยนี่ค่ะอ่านะคะ ตัวนี้ก็จะผสมวิตามินซีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีเบต้ากลูแคนด้วย อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอาการหวัดไอจามคันจมูกคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นประจำนะคะ เป็นหวัดบ่อยๆนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาของน้องๆเลยนะคะ อันนี้เราก็แนะนำให้รับประทานค่ะอ่ารับประทานเลยนะคะสำหรับน้องตั้งแต่หนึ่งขวบปีขึ้นไปก็สามารถทานได้แล้ว นี่คือข้างในค่ะ เดี๋ยวเราดูเม็ดกันดีกว่า อ่านี่เลยจ้า เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งทานง่ายมาก แล้วก็เป็นอ่าเป็นกลิ่นที่หอมนะคะ ชวนที่อยากจะให้รับประทานได้แบบง่ายๆเลย กระตุ้นอาการอาการอยากทานได้อย่างอย่างดีเยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นแล้วการทาน แปดถึงสิบ เม็ดต่อวัน ก็จะทำให้น้องอาจจะทานได้เยอะกว่านั้นนะคะ แต่เน้นนะคะ อันนี้ให้น้องรับประทานเป็นประจำนะคะ ทานตอนไหนก็ได้นะคะ แปดถึงสิบ เม็ดต่อวัน ช่วยในเรื่องของระบบของทางเดินหายใจและระบบของภูมิแพ้เราแนะนำควบคู่ไปกับน้ำมันปลานะคะ ลูกค้าการรับประทานควบคู่กันไปอย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยน้ำมันปลาเขาช่วยบำรุงสมองและก็ยังเสริมภูมิต้านทานด้วยนะคะอ่าสองทั้งสองตัวเนี่ยถ้าทานคู่กันแล้วก็จะดีมากๆเลย ชุดแบบนี้ค่ะลูกค้าเป็นชุดเสริมภูมิต้านทานแข็งแรงไม่ป่วยบ่อย สามร้อยแปดสิบ ค่ะ อันนี้เราก็ส่งให้ฟรีนะคะ น้ำมันปลา ห้าสิบ เม็ดเบต้ากูคิดมีทั้งหมด หนึ่งร้อย เม็ดค่ะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ